안녕하세요 한국어 one minute입니다. สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแนะนำหนังสือเรียนสำหรับผู้ที่ เอ่อ อยากเริ่มต้นเรียนภาษาเกาหลีตั้งแต่พื้นฐานเลยนะคะ อย่าง ที่เกาหลีตอนนี้ถ้าเรียนพื้นฐานเนี่ย เขาจะ เอ่อ เริ่มเรียนของทามุนฮวา ทามุนฮวาคาจกเซ็นเตอร์นะคะ จะใช้หนังสือเล่มนี้ อันนี้ขอไม่พูดถึงโปรแกรมของ เอ่อ การเรียนของ เอ่อ โปรแกรมของตม.ตรงนั้นนะคะ อันนี้เป็นที่เราเรียนมาจากศูนย์ทามุนฮวาเซ็นเตอร์ ก็จะใช้หนังสือเล่มนี้ เล่มนี้คือโชกึบวัน โชกึบหนึ่ง ก็คือระดับต้นนะคะ หนังสือระดับต้นเนี่ยจะมี หนังสือที่เป็นหนังสือเรียนตัวนี้กับแบบฝึกหัด ตัวนี้เราพอมีพื้นฐานมาบ้างแล้ว เราก็เลยซื้อมาเรียนเองตอนที่เข้า เอ่อ เรียนที่ศูนย์ครั้งแรกเราก็ใช้วิธีการเทสนะคะ ทำข้อสอบวัดระดับไปแล้วคุณครูก็จะตรวจว่าเราอยู่ไหน แต่ตอนนั้นคือได้ลงเรียนระดับกลางนะคะ ระดับกลาง ระดับกลางหนึ่ง สอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีตามศูนย์นะคะ ก็จะมีระดับต้น หนึ่ง สอง ระดับกลาง หนึ่ง สอง แล้วก็ระดับสูงนะคะ อันนี้เรามาพูดถึงระดับต้นก่อน หนังสือระดับต้นที่ใช้เรียนตัวนี้จะเป็นหนังสือการสนทนาในชีวิตประจำวัน แล้วก็การใช้ไวยากรณ์พื้นฐานระดับต้นนะคะ ส่วนตัวเนี้ยคือเราเรียนมาแล้วมันจะมีแบบฝึกหัด ตัวนี้จะเป็นการทำแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูบทแรกกันนะคะ อย่างตัวบทแรกของหนังสือเนี่ย มันจะเป็น เอ่อ การแนะนำตัวละคร ก็คือในหนังสือเล่มที่จะใช้ต่อไปเนี่ย มันจะมีตัวละครตัวไหนบ้าง ตัวไหนบ้าง มีใครบ้าง ก็จะมีจากหลากหลายประเทศมาอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มต้นในการเรียนเขาก็จะมีการแนะนำตัวอักษรนะคะ ตัวอักษรที่เป็นตัวฮันกึล ฮันกึล ตัวอักษร เอ่อ พยัญชนะเขาจะเรียกว่าโม เอ่อ ชาอึมนะคะ ชาอึมเรียกว่าพยัญชนะ จริงๆพยัญชนะเกาหลีอะมันจะมีทั้งหมด สิบสี่ ตัว แต่อันนี้เหมือนกับเขาเป็นตัวอย่างมาให้เฉยๆอะค่ะ เป็นตัวอย่างมาให้เราดู อย่างตัวอีอึงตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บทแรกเป็นเป็นพื้นฐานเล็กๆน้อยๆที่ทบทวนสำหรับคนที่มีพื้นฐานมาบ้างแล้ว ไม่ได้เริ่มสตาร์ทจากศูนย์เลยนะคะ อาจจะสตาร์ทจากหนึ่ง อันนี้ก็เป็นสระของ ตัวอย่างสระภาษาเกาหลีที่เรียกว่าโมอึม โมอึมคือสระนะคะ ก็จะมีแล้วก็การเขามันจะเหมือนแบบ ผู้ที่มีความรู้ ตัวพยัญชนะและสระมาบ้างแล้ว แล้วก็มาสอนการรวม การรวมคำอะค่ะ อย่างหน้านี้ เอ่อเขาสอนกันว่าพยัญชนะ ฝั่งนี้คือพยัญชนะ คือชาอึม ข้างบนคือสระ โมอึม ถ้าเอาสองตัวเนี่ยมารวมกัน มันจะอ่านได้อย่างไรก็อีอึงอา อ่านว่าอา คียอก อา ค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือทบทวนของ บทแรก เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปเราจะสอน ตามหนังสือ เพื่อนๆจะได้ดูตามหนังสือไปด้วย แต่ถ้า ใครไม่มีก็สามารถจดได้ เพราะเนื้อหามันไม่ได้ยากมากมายอะไรนะคะ อืมแต่ถ้าใครมีหนังสือเปิดตามหรือเอาไว้ทำแบบฝึกหัดตามด้วย มันก็จะดี หนังสือเล่มนี้เราสามารถสั่งจากแอปคูปังได้นะคะ กด search ชื่อตามนี้นะคะ แต่ว่าต้องพิมพ์ว่าระดับโชกึบหนึ่ง มันจะมีสองเล่มแบบนี้ค่ะ อันนี้คือเล่มแบบฝึกหัด โชกึบหนึ่งเนาะ ส่วนประโยคสนทนาในแต่ละบทนะคะ ก่อนขึ้นบทอ่ะเขาจะมีประโยคสนทนาอย่างพวกเนี้ย ประโยคสนทนาอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีไฟล์ เอ็ม พี สาม ไฟล์ให้เรากดเข้าไปฟังได้ด้วย แบบนี้นะคะ เราสามารถเข้าไปฟังแล้วก็พูดตามได้ เป็นเล่มสีฟ้าแบบนี้นะคะ ใครอยากได้ก็ลองไปเสิร์ชหา ดูในเว็บคูปังนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็มาแนะนำหนังสือการเรียนระดับต้นของผู้ที่ต้องการเอ่อเรียนการใช้ประโยคการสนทนาในชีวิตประจำวัน แล้วก็เรียนจากเล่มนี้ก็ได้ค่ะ แล้วคลิปต่อไปมาดูกันว่าในหนังสือจะมีสอนบทสนทนาอะไรบ้าง แล้วก็คำศัพท์ก็จะเป็นคำศัพท์ที่ใช้ได้ทั่วไปในชีวิตประจำวัน โอเค อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคะ